สวัสดีครับ คำปอย 100 เรื่องมวยไทย EP ที่ 596 คลิปนี้พบกับสมิงเดช ลูกเจ้าพ่อโรงต้มปะทะกับโชครุต โคลมูราดอฟ นักชกชาวอุซเบกิสถาน เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2562 หรือ 2019 ในรายการไทยไฟท์คำชะโนด 2019 ที่จังหวัดอุดรธานี กติกามวยไทยแบบคาดเชือกในพิกัดน้ำหนัก 67 กิโลกรัม กำหนด 3 ยกยกละ 3 นาทีพักหนึ่ง เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เอาละมาแล้ว สมิงเดช ถอดเสื้อเสื้ออะไรให้เรียบร้อยกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที อาจารย์ประจักษ์เงางามมาเคาะหำไปที่หนึ่งแล้วก็กลับไปที่มุม ได้เวลาไหว้ครูกันตามระเบียบนี่คือศิลปะมวยไทย แบบโบราณ สัญลักษณ์ก็คาดเชือก เพราะว่าแต่ก่อนจะไม่มีนวมไงต้องใช้วิธีคาดเชือก การออกรบสู้รบเหมือนกัน มาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวย โชครุกโคมูราดอฟ นักชกชาวอุซเบกิสถาน อายุ 28 ปี น้ำหนัก 67 กิโลกรัม สูง 178 เซนติเมตร ชกมา 43 ครั้งชนะ 32 แพ้ 11 เสมอ 0
Grams is the weight. He has a professional record of
ส่วนสมิงเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้มอายุ 22 ปี น้ำหนัก 67 กิโลกรัม สูง 176 เซนติเมตร ชกมา 148 ครั้ง ชนะ 108 ครั้ง แพ้ 36 เสมอ 4 แล้วก็สมิงเดชเป็นคนประจวบคีรีขันธ์มีคำขวัญอยู่ว่า เมืองทองเนื้อเก้า มะพร้าวสับปะรด สวยสดหาดเขาถ้ำงามล้ำน้ำใจ กรรมการบอกเข้ามุม
Decision victory.
ดูไปดูมาก็นึกว่าพี่บัวขาว เอา กรรมการอาจารย์ประจักษ์เงางาม อดีตท่านผอ. อ้าว
We got a bit of that blessing as well.
มีน้ำเขียวน้ำเขียวมาลิงเปียงปองสระนอกกองแกง มาน้องมาแนงมาปับปับ
Kholmuradov in the white corner.
What's good อร่อย What's good นะผีกระปัดสูตรไออาริดอยอาริดอยอร่อยดี น่าจะเป็นชาวมุสลิมเนาะอ้าวยกแรกแหกหมานอย่ากระพริบตาไปเร็วมาเร็ว
Competitor. He's fought
ยังไงกันแน่ <coughs> ขอโทษ <laughs> คันคอ ไปเร็วมาเร็วอย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชม ยกแรกแหกหมานกางเกงดำสมิงเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้ม
Super Chat Muay Thai.
ส่วนกางเกงขาว เป็นไงโชคลุก
Wonder if he'll throw that weapon
โคมูราดอฟ
tonight.
ว่าอย่างนั้นอ้าว เตะเข้าไปโอ้โห
Well, if he does, you're going to look real smart. There you go.
จระเข้ฟาดหางอย่างสวยงาม
More of a wheel kick there.
แต่โดนอากาศเป็นแผลเวอะวะแล้วก็เข้าไปจ้ำจ้ำทั้ง
Sure, he's going to throw it again as well.
หมัดทั้งศอก
Wheeling and dealing
ยังไงต่อ
is the Uzbeki.
ขยับเข้าหาไม่ได้กลัวสมิงเดชเลยบอกว่าอย่างนั้น
Trying to catch
มางานนี้มาเพื่อน็อก
early with that one.
เพราะฝีไม้ลายมือไม่ต้องห่วง กลุ่มของพวกอุซเบกิสถานเลย รัสเซียที่โดนแยกตัวมานี่มวยหมัดทั้งนั้นหมัดดีด้วย
Good right hand there
แม่ มีหนวดเข้าคางแพะ
from the youngster.
ขยับหาสมิงเดชวัดระยะซ้าย
Muradov's
โอ้โห
There it is again.
ขี้เกียจฟาดหาง ธรรมดาซะที่ไหนนี่
Yeah, it's probably one of the few times
มาสิมาสิกลัว ที่ไหนนะ
Samingdej fought the older fighter.
อย่ากลับเพบตามีศอกกลับด้วย
1-2 there.
จะหิรันม้วนแผ่นดินเหรอปั๊บปั๊บ
Good pressure against the ropes as well from Samingdej.
ยัดศอกเข้าไป มีไงมีไง
21-year-old Kholmurodov, 22-year-old Samingdej.
แยกกันยังวะ ชก ไปเร็วมาเร็วยังไงจะรีบไปไหนฟ้าวเหรอฟ้าวเหรอยังนี่
Looked like he connected.
โอ้โหเสียบเข้าไปคุณคำปอยโอ้โห
Beautiful knees to the body.
เขายังอยู่อีกเหรอ
And again
ยังอยู่ <laughs> จะไปไหน
Looks like he's out on his feet
เอาที่สมิงเดชเนี่ย โชว์คลุกก็โชว์คลุกจะคลุกเข่าไหมนี่เอาสิ คุณคำปอยหามวยน็อกมาให้ดูหน่อยนะนี่นำมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าใครจะน็อกใครเอาสิ
Here comes those knees again. He wants it
ถึงจะเก่าไปหน่อยแต่ใหม่สำหรับคนยังไม่เคยดูครับท่านผู้ชมหัก
Body and
เหลี่ยมล้มลงไปกองอ่อนเยาะเลยเอา ลุกช้าแล้ว <laughs> ไม่รักแฟนมวย
Samingdej really exerting his will in the first round here.
ยัง ไงโอ้โหมีทวงเวลาด้วยถ้าเกียรติมันหลวมก็ว่าไป
Must be hurt.
ยังไงเข้าวงใน ปั๊บเข้าไปปั๊บ
Two right elbows.
ยังโอ้โหดอกไหนเนี่ยดูทันไหม
Does not want to be against the ropes.
อ้าวไม่ทันไม่เป็นไรไม่
Samingdej is really taking it to him in that position.
นับโอ้กะศอกเสียบเข่าที่ศอกกับเข่าเอาสิ
Searching for those knees again.
ซ้ายโอ้โหศอกกลับยังไงต่อง่อนต่อง่อนต่อ
Forward elbows coming from Samingdej.
<laughs> เสียบอีกแล้วสมิงเดชหักคออัยยาลาก่อน
Spin with those elbows
<laughs> โอ้โห
in that clinch position.
หักงวงอัยยา ลานี่หักคอคนเนี่ย
Looks like Samingdej is tired of decisions.
หักคอคนใส่หน้านกกดโอ้โห
Well,
มีสั่งขี้มูก
hopefully that doesn't end up on
ด้วย อะไรอะไรมีทวงเวลา
anybody ringside.
โอ้โหลวดลายเยอะโอ้โหศอกกลับเสียบเข่าดิ
Oh, he's going down.
ว่องหูเข้าไปยังไงต่อยังตามเก็บไก่
First round.
ฮะ
Saved by the bell.
โอ้หมดยก โอ้ผมว่านึกว่าจะน็อก หลอกท่านผู้ชมนี่เอา slow motion นึกว่ายกเดียวจบ เอาไม่ว่ากัน ไหนๆก็ไหนๆเฮ้อมีลากขา <laughs> โอ้ โห ดอกนี้น่าจะลงเนี่ย
Oh, Eric, I think
โอ้ยถ้าไม่ติดเชือกก็นั่งแล้วครับท่านผู้ชม ปักเข้าไป ขี้โพ่เนี่ยขี้กระ ตึก
I don't blame him.
หลบไม่ทันเลยพยาธิ ตับไตไส้พุงเป็นยังไงยังอยู่ดีไหม
Out again. But you already know that he's basically
ขี้กระ ตึกหลบไม่ทันโอ้โหโดนนี่
mentally defeated.
โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ย
And if Samingdej gives him the kind of pressure, that's an unfortunate elbow
โอ้โห ไม่ได้สับที่ไหนสับคอนี่แหละคอนี่แหละ ถ้าข้างหลังไม่ได้แต่คอได้เอา เตะเข้าไปยกสองครับท่านผู้ชมอย่ากระพริบตางานนี้ไม่ได้โกหกแล้วเมื่อกี้นึกว่าจะน็อกแล้วเอา ลงแล้ว <laughs> นับเลย ก่อนก้งกองก้นกองกอยเหมือนจะร้องให้มองหาพี่เลี้ยง <laughs> ยังไง ไม่ไหวแล้วเรียบร้อยโรงเรียนสมิงเดชไป
But really, it was over in that first round.
นั่นมีรัก แฟนมวย
It's an incredible performance from Samingdej.
ตามนั้นนะครับไปเร็วมาเร็วเหมือนกันสองยก
We've seen him good at Thai Fight, but this is definitely the best we've seen him, Eric.
ต้นยก แค่นั้นเอง ไม่ว่ากัน
I've got to say, the trainers in the corner, they should have not allowed him to come out, to be honest.
โอ้โห อาบน้ำกันหน่อย
A fighter who doesn't want to come out, who
เป็นหน้าที่ พิธีกร หรือจะให้ดู slow motion เอาดูหน่อย
spitting out his gum shield before the round even started, isn't mentally prepared for warfare.
สิ อาจารย์ เกียรติศักดิ์บุภาชาติ
Well, let's see how this fight stops.
แพทย์ประจำสนามขึ้นมาดูแล้วเมื่อ
Beautiful right elbow, but it was the second one that did it.
กี้เสียบ เข้าไปไหมเสียบสิครับท่านเสียบสองดอก
Knees,
โอ้โห
and went into position, boom,
ศอกเอก
and that was all
โอ้มีเข่าแล้วแถมศอกปักเข้าไปปักเข้าไปแถมศอกงานนี้ จะอยู่ก็ให้มันรู้ไปปักนี่โอ้โหนี่ตอนดอกไหนอุ้ยขี้หักในตอนล็อกของคอยก่อนล็อกโอ้โหแถมศอกนี่ถึงจะไม่ลุกอุ้ย ตาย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  บ้ามีรักแฟนมวย อ่ะ น่าจะเป็นหน้าที่ของคุณเดียวกับคุณเป๊กแล้วอยู่ไหนครับเชิญครับ
เอาละครับประกาศผลแล้วนะครับ และผู้ชนะของเรานะครับ The winner is สมิงเดช from Thailand.
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ